สวัสดีวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เรามีโครงการจะไปบ้านพ่อเทียนกับแม่จอยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอน้ำหนาว ใช่ไหม เออ ใช่ วันนี้ แม่ต้องขอโทษหนู ที่แม่ตัดเล็บแล้วไปโดนเนื้อ เลือดออกซิบเลยเลือดหยุดแล้วค่ะทุกคน โมเมนต์นี้คือแบบขอโทษแมวค่ะทุกคน สงสารมากเลยอ่ะ เออ เออ แม่สงสารหนู หนูต้องยกโทษให้แม่นะ แม่ขอโทษแล้ว ถอนหายใจเลยทุกคน โอ้ยแม่ขอโทษ แม่ขอโทษ คือโดยปกติเขาก็ไม่ชอบให้ตัดเล็บใช่ไหมลูก ฮะ ไม่ชอบให้ตัด แต่คือเวลาเราขึ้นรถ เวลาหนูเกาะพ่อเกาะแม่อะ เล็บมันยาวแล้วมันจิกเนื้อน่ะลูก เออ มันจิกเนื้อแล้วมันเจ็บ เออ วันนี้แม่ก็เลยต้องขอโทษอย่างแรง เออ ขอโทษ วันนี้ก็เตรียมความพร้อมหมดทุกอย่างทั้งสาย กระบะอาหารใหม่ ทั้งทราย ทั้งอาหารเปียก อาหารเม็ด เออ ทุกอย่างเลยทุกคน ทิชชงทิชชู่คือเตรียมพร้อม กระดาษเปียก เตรียมไว้หมดนะคะ แล้วก็นี่แหละ วันนี้ก็ได้มีโอกาสไปซื้อ อ่ะ กระบะ กระบะใส่อาหารใหม่ อยู่ไกล อุ้ยแม่ขอโทษ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษแล้วไง เออ แม่ขอโทษหนูแล้ว แม่ขอโทษ เออ สวัสดีนะคะทุกคน อืม นะ แล้ววันนี้แม่ไปตลาดแม่ก็ไปซื้อยำ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อะไร อะไรหมูนะ เขาเรียกอะไรเนาะ แม่ทานไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแม่ก็ผัดกะเพรารอป๊าป๊า เพราะว่าแม่ซื้อเครื่องในไก่มาสองวันที่แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ ครัวคุณแหม่มยังไม่ได้ทำกับข้าว เอ้ย แม่ขอโทษ โกรธ โอ้โห ทั้งโกรธ ทั้งงอน ทั้งโมโห ทุกอย่างเลย คือแม่ขอโทษไง สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ รักใจใช้หน่อยนะ รักแม่แหม่มนะ กระดุมหลุดทุกคนนะ กระดุมหลุด วันนี้แม่ก็อยู่ อยู่บ้านกับน้องนะคะ ช่วงเช้าแม่ลงเวรดึกแม่ก็นอนนะคะ นอนหลับ แล้วก็ อ่า เตรียมของขึ้นรถทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็คือเดี๋ยวก็จะมีข้าวสารไปฝังน้องด้วย มีปลา ปลา ปลาช่อนตัวใหญ่ แม่ผ่า ผ่ากลาง เรียบร้อยอัดช่องฟิตไว้ เดี๋ยวก็จะใส่กระติกใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีข้าวเม่า มีมะพร้าว มีน้ำตาล ก็คือจะเอาไปให้น้องทำให้ทาน เออ ทุกคนนะคะ แล้วแหม่มก็จะมีโมเมนต์ที่แบบ อ่ะ ถ่ายภาพเพชรบูรณ์มาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ เออครับ เออครับ โอเคนะคะทุกคน